ครับ สวัสดีครับ พี่ๆทุกท่านครับ วันนี้ ช่องไม้เมืองหนาว จะมาขอ แบ่งปันความรู้ประสบการณ์นะครับ ในการชำไม้เมืองหนาว อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ แล้วแต่ความถนัด อันนี้ผมทดลองแล้วได้ผลดีอะครับ ไม้เมืองหนาวเรามาเยอะเลยนะครับ ช่วงนี้ ก็จะมีพวกแอลมอนด์นะครับ สาลี่หิมะ นะครับ อันนี้ก็ ในการจัดส่งเขาก็แตก แตกตอนะครับ อันนี้เป็นกิ่งเสียบยอดทั้งหมดนะครับ เนี่ยครับ นะครับ โคนต้นก็น่าจะประมาณสัก สามถึงสี่ปีนะครับ แล้ว เขาก็เสียบ เสียบไว้นะครับ ต้นก็พร้อมออกผลได้ในประเทศไทยนะครับ อันนี้เป็นส้มนะครับ ส้มโอสีชมพูนะครับ เราก็ทดลองมาปลูกดู เราก็สั่งต้นใหญ่ๆเข้ามาเลยว่าภายในปีเดียว จะได้ออกผลไหม ก็มีหลายอย่างมีพุทราจีนนะครับ เจ้าประจำ สุดฮิตนะครับ พุทราจีนนี่ปราบเซียนเลยนะครับ โอเคเราก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ในการเราจะทำไม้เมืองหนาวให้เขาแตกรากให้ไวที่สุดนะครับ ถ้าเขาแตกรากไวที่สุดราก รากเยอะเนี่ย ต้นเราก็มีโอกาสรอดนะครับ ก็เทคนิคง่ายๆครับ ก็คือว่าวันนี้เราจะสาธิตในการควบแน่นนะครับ ควบแน่นเหมือนที่เราควบทั่วไป แต่ว่าเนี่ยจะใหญ่ใหญ่กว่า ต้นไม้ทั่วไปนะครับ เนี่ยครับ ก่อนอื่นเราได้ต้นไม้มาแล้วนะครับ อันนี้พุทราจีนนะครับ เราเราก็เล็มเล็มนะครับ เล็มปลายนะครับ เล็มเพื่ออะไรครับ เพื่อให้เขา เปิดเปิดผิวนะครับ เปิดผิวผิวเก่าๆที่เขาส่งมามันอาจจะ เน่าบ้าง อาจจะ เซลล์เขาอาจจะไม่ค่อยดีแล้ว เราก็เปิดเปิดตัดตัดนะครับ ขูดขูดตัดทิ้งนะครับ อะไรเน่าๆก็ขูดขูดรากฝอยเน่าๆก็ขูดขูดนะครับ ครับ ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็เตรียมพิสมอสนะครับ อันนี้ผมผสมน้ำยา เร่งราก สูตรสูตรเร่งพิเศษนะครับ สั่งมาจากต่างประเทศ เราเอาเอา พิสมอสผสมให้ข้นๆกับกับน้ำนะครับ แล้วเราก็ เนี่ยครับ น้ำยาเร่งรากสูตรพิเศษของต่างประเทศแรงมากนะครับ <laughs> แรง แล้วเราก็ เอ่อโทษทีครับข้ามขั้นตอนเราเราต้องแช่แช่น้ำยาไตรโคเดอร์มาก่อน แบบนี้นะครับ ครึ่งชั่วโมงนะครับ หลังจากเราเล็มเล็มรากเสร็จแล้ว เพื่ออะไรครับ เพื่อให้อ่ารากเขาต้นเขาดูดดูดไตรโคเดอร์มาขึ้นไป เลี้ยงลำต้นนะครับ ในต้นก็จะมีสารไตรโคเดอร์มาที่เป็นจุลินทรีย์เข้าไปฆ่าเชื้อโรคในลำต้นนะครับ เพราะว่าเราเราจะอบแบบนี้นะครับ อบอบควบแน่นแบบนี้ มีโอกาสเป็นเชื้อราได้ค่อนข้างมากเหมือนกัน เราก็เลยใช้เทคนิคว่าให้ต้นเขาดูดดูดยาเข้าไปเลี้ยงลำต้นก่อนนะครับ กันเน่านะครับ โอเค หลังจากนั้นเรามาเข้าเข้าสู่ขั้นตอนในการ เคลือบด้วยน้ำยาเร่งรากนะครับ ผมใช้ ดินพีชมอสนะครับ ผสมกับน้ำยาเร่งรากแล้วก็น้ำให้เข้มเข้มข้นนะครับ แล้วเราเราก็นำต้นไม้ที่เราผึ่งไว้นะครับ จุ่มลงไปอย่างนี้นะฮะ เราก็ยกขึ้นนะครับ ยกขึ้นเสร็จแล้วก็ตั้งผึ่งไว้ให้แห้งสักครู่นะครับ ต้นที่ทิ้งทิ้งไว้เนี่ยระวังนะครับ อย่าให้โดนแดดนะครับ เราต้อง รักษาอุณหภูมิความชื้น เราจะพ่นสเปรย์พ่นพ่นน้ำละอองน้ำไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้น เราก็เตรียมขั้นตอนกรอกดิน กรอกดินพีชมอสประมาณนี้ กรอกดินแล้วก็กระแทกกระแทกให้แน่นๆนะครับ กระแทกให้แน่นๆเสร็จปุ๊บเราก็ห่อด้วยถุงถุงผักนะครับ ถุงผักมัดปิดให้แน่นๆนะครับ มัดติดให้แน่นๆนะครับ อันนี้ผมทำไว้แล้วประมาณสิบห้าวันนะครับ เชอร์รี่ เชอร์รี่ก็เริ่ม อ่า โทษทีครับ เทคนิคอีก เราฉีด ฉีด ฉีด ฉีดพ่นไตรโคเดอร์มาให้เกาะตาม ผิวโคนต้นเขาก่อนที่จะคลุมพลาสติกนะครับ ผมกันเน่าอีกทีหนึ่งครับ นะครับ สิบห้าวันก็แตกใบ งดงามนะครับ งดงาม มีหลายอย่างครับ มีพีช เนทาลี สาลี่นะครับ สาลี่หิมะ แล้วก็แอปเปิล แอปเปิลดำ มีหลายตัวครับ พืชไม้เมืองหนาวที่เรานำเข้ามานะครับ เป็นองุ่นไซมัสทัสนะครับ โอเค หลังจากเรา อบได้ สิบห้าวันแล้วนะครับ อย่าเพิ่งเปิดนะครับ เพราะเปิดนี่ต้นน็อกเลยนะครับ เขาจะปรับอุณหภูมิไม่ทัน เราก็ หามีดมาทิ่มทิ่มถุงก่อนนะครับ ทิ่มทิ่มให้เป็นรูๆสักสามวันก่อน พอสามวันเสร็จปุ๊บ เราค่อยๆเปิด เปิด เปิดช่วงเย็นนะครับ อากาศ อากาศค่ำๆนะครับ ให้พืชเขาหลับก่อน ช่วง ช่วงค่ำๆอ่ะ พืชเขาจะหลับ เราก็เปิดนะครับ เปิด แล้วเขาก็จะอยู่กับอากาศเย็นๆแบบนั้นไปทั้งคืนนะครับ แล้วตอนเช้าเขาก็ สดชื่นใบก็สดใสงดงามนะครับ แล้วเราก็เตรียมดินปลูก ในกระถางหรือว่าในท่อใหญ่ๆนะครับ ไม้เมืองหนาว แล้วก็ราดไตรโคเดอร์มาผสมไป ดินก็ใช้ดินร่วนนะครับ ในการปลูกก็อย่าปลูกลึกลึกนะครับ เพราะว่าอาจจะโดน ข้อต่อของต้นตอที่เสียบยอดอาจจะเน่าได้นะครับ เพราะว่าไม้เมืองหนาวเนี้ยก็ปลูกประมาณผิวๆดินก็โอเคแล้วครับ เราก็ทำค้ำยันให้แน่นอน ใช้ ดินพิสมอสก็ดีนะผสมทรายหรือว่าผสมแกบดิบนะครับ แกบเก่านะครับ แกบเผาไม่เอานะครับ เพราะว่ารากไม่ค่อยเดิน โอเคครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆครับ ถ้าเกิดช่องอมีประโยชน์แล้วก็ รบกวนกด subscribe นะครับ แล้วติดตามให้กำลังใจกันนะครับ ครั้งหน้าเดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ